ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate สิบ อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินบริการดีตอบไวมาก หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันอีกแล้วเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาวิเคราะห์ด้วยเรียกวิเคราะห์หรือมาเดา <laughs> มาเดาแล้วกันเนาะสิ่งที่จะมาในอัปเดตที่ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมก็ข่าวนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็บางอันก็ถูก spoil ไปแล้วนะบางอันก็ยังไม่ถูก spoil นะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับคลิปนี้พี่ก็จะมามโนนะฮะหรือว่ามาเดาสิ่งที่พี่ยังไม่เคย spoil ไปแล้วกันเนาะโอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็ต้องเข้าไปใน Discord ของเขาก่อนนะฮะอ่ะเข้ามาใน Discord เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็นี่นะครับผมโพสต์นี้นะครับโพสต์นี้นะฮะก็เป็นโพสต์เกี่ยวกับการอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะก็อันแรกนะครับผมอันนี้นะครับผม Cake Prince two Form Final Battle อันนี้นะครับผมพี่ไม่แน่ใจนะว่าหมายถึง Big Mom หรือคาตาลิคุนะครับ อันนี้นะฮะเออเป็นร่างที่แท้จริงนะฮะร่างที่แท้จริง แล้วก็เป็นร่าง battle นะฮะ Final Battle ก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของไอตัวนี้นะคาตาคุ คาตาลิคุหรือ Big Mom นั่นเองนะไอสองตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะครับ อาจจะเป็นผลโมจิเปล่า ผลโมจิที่ถูกปรับปรุงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นบอสตัวใหม่ท่านผู้ชมว่าไงสำหรับหัวข้อนี้ฮะ Cake Prince Two Form Final Battle <laughs> เอ่อน่าจะเป็นบอสใหม่สำหรับพี่น่าจะเป็นบอสใหม่นะครับ น่าจะเป็นบอสใหม่เข้ามา คิดว่านะคิดว่านะครับ อันนี้ต้องดูคอมเมนต์จากคนดูด้วยนะครับอ่าโอเค ก็หัวข้อนี้พี่ว่าพี่ผ่านไปแล้วกันเนอะอันนี้พี่แบบไม่แน่ใจที่จะเดานะครับผม แล้วก็เนี้ยคืออันที่พี่สนใจมากที่สุดนะครับ อันที่พี่สนใจมากที่สุดก็คือ awake เผ่าฮะ awake เผ่า แล้วก็แปลงร่างฮะ อันนี้นะครับ คือพี่สนใจมากเลยนะฮะ ก็อย่างที่ Blox Fruits ใช่ไหมมันมีทั้งหมดหกเผ่าใช่ไหมครับหกเผ่าก็คือเผ่ามนุษย์เลย <laughs> มนุษย์ มิง เงือก สกาย กูล แล้วก็ไซบอร์กใช่ไหมครับหกเผ่านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นมนุษย์ มนุษย์มันจะ transform ยังไง <laughs> แปลงร่างเป็นอะไร หรือจะมีความสามารถเพิ่ม หรือจะแปลงร่างเป็นไซตามะ หรือจะแปลงร่างเป็นฮันมะยูจิโร่ <laughs> แค่คิดก็น่าจะสนุกแล้วนะครับผม ถ้ามันมีก็ดีนะ แต่ที่พี่นึกออกนะครับผม การ transform ก็คือเผ่ามิงฮะ เผ่ามิง อันนี้ transform ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือเผ่ามิงนะ แต่เป็นเผ่ามิง V เท่าไหร่ดี วี สอง ได้ไหม เรียกว่า วี สอง วี หนึ่ง มันจะหูขาวใช่ไหมครับ วี หนึ่ง ของเผ่ามิงอ่ะมันจะหูขาว แล้วก็มันก็จะวิ่งช้า จะวิ่งช้าใช่ไหม เปลี่ยนเป็น วี สอง มันก็จะวิ่งไวขึ้นฮะ ไวขึ้น อ่ะถ้าเป็น วี หนึ่ง มันจะวิ่งประมาณนี้ กดวิ่งแล้วนะ แต่ถ้าเป็น วี สอง เนี่ยคือมันจะวิ่งไวขึ้นฮะ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น วี สาม อ่ะ วี สาม คือแปลงร่างได้ฮะ เท่าที่คิดนะ แปลงร่างก็คือในอนิเมะก็เคยดูใช่ไหมครับ มันแปลงร่างพระจันทร์เต็มดวงกลายเป็นร่างซูรอน ซูรอน ท่านผู้ชม <laughs> ซูรอนจะมา ร่างซูรอนจะมาฮะ ความสามารถของร่างซูรอนนะ มันก็คือแบบเร็วฮะ เพิ่มความเร็ว ถ้าเป็นเผ่ากระต่ายนะ คือมันเร็วนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกเผ่าหมาป่า เผ่าแมวอะไรพวกนี้มันก็ความสามารถมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม โอ้โห แค่คิดว่าเผ่าซูรอนจะมาก็จะแบบ มันน่าจะเจ๋งสุดแล้วนะ เออ แล้วถ้าเป็นแบบเผ่าอะไรอะเผ่าเงือก เผ่าเงือกลงน้ำแล้วจะกลายเป็นเจ้าทะเลอะหรือจะกลายเป็นมนุษย์เงือกฮะ อันนี้ อันนี้มาลองมโน มโนขำๆเฉยๆนะ เอ่อ ถ้ามันลงน้ำแล้วมันจะโหดขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เผ่าเงือกน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ แล้วถ้าเป็นเผ่าสกาย ถ้าเป็นเผ่าสกายใช่ไหม มัน มันจะเป็นยังไง <laughs> นึกภาพไม่ออกเลยครับ ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์ดูได้นะ ถ้าเป็นเผ่าสกายแปลงร่างมันจะเป็นคล้ายๆไอตัวที่มันถือปืนใหญ่บนเกาะสกายเพียป่ะ จะตัวดำๆแล้วก็ถือปืนใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เผ่าเผ่าอะไรนะ แชงเดียใช่ไหม เป็นเผ่าแชงเดียใช่ไหม แชงด้า เออ ประมาณนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปเผ่ากูล เผ่ากูลนะฮะ ถ้าลองคิดเล่นๆดูนะฮะ ถ้ามัน transform transform จะเป็นอะไรอะครับ มัน มันเป็นกูลก็คือผีดิบใช่ไหม มันมีความสามารถในการดูดเลือดใช่ไหมครับ น่าจะเป็นแดคูล่า <laughs> แปลงเป็นค้างคาวอะไรอย่างงี้ป่ะครับ transform เออ อันนี้น่าน่าคิดนะครับ แล้วไซบอร์ก ไซบอร์กก็น่าจะเป็นเผ่าของแฟรงกี้ อันนี้พี่น่าจะน่าจะเป็น เท่าที่พี่คิดนะ น่าจะเป็นเผ่าของแฟรงกี้นะครับ ถ้ามันแปลงร่างก็กลายเป็นหุ่นยนต์ กันดั้ม <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้อันนี้คือมามโนขำๆเฉยๆนะฮะมาถามความเห็นมาวิเคราะห์อะไรกันนะครับผม ก็สำหรับสิ่งที่มันจะอัปเดตนะ ก็คือที่พี่สนใจที่สุดก็คืออันนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามันจะอัปเดตนะ อัปเดตสิ่งแรกที่พี่คิดนะครับ ที่จะมาเป็นเผ่าแรกนะก็คือเผ่ามิงอะเผ่ามิงน่าจะมาก่อนนะเพราะว่ามันน่าจะทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ กลายเป็นร่างซูลอนนะครับ อันนี้คือพี่อยากให้มันมาไวๆนะ อยากมาไวๆนะฮะ มันน่าจะมัน <laughs> น่าจะมันนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามของเอ่อ awake เผ่าไปก่อนแล้วกันเอ่ออันนี้คือจบแล้วเนาะอันนี้จบแล้วนะครับ ก็ต่อมานะครับผม ก็ผลโมจิ awake เนาะ โมจิ awake ก็พี่เคยทำ spoil ไปแล้วนะครับ มันเคยมี spoil หลุดนะ spoil หลุดใน ทวิสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็เอามาให้ดูกันบ้างแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สำหรับหมัดซุป วี สอง นะฮะเอ่ออันนี้พี่เพิ่งทำไปนะ เพิ่งทำไปนะก็คือการมโนนะครับผมมโนว่า เอ่อมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเพื่อทำหมัดซุป วี สอง ใช่ไหมครับ ก็ไปดูกันได้นะครับคลิปล่าสุดละมั้งล่าสุดของพี่นี่ครับโอเค อันนี้ดาบดาบน่าจะมานะครับปืนน่าจะมาผลปีศาจน่าจะมานะครับผมแล้วก็อันนี้มันไม่มีนะไม่มีรูปร่างของผลปีศาจที่มันถูกเปลี่ยนไปนะครับ ไม่มีนะฮะมันน่าจะมีประมาณนี้วิเคราะห์ที่พี่สนใจที่สุดก็คืออันนี้นะครับการ awake เผ่านั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กับ เอฟ ซี กันบ้างดีกว่านะครับว่าน้องๆคิดไงนะฮะถ้าอัปเดตนี้มีการปลุกพลังเผ่านะครับผมแปลงร่างนะฮะแปลงร่างของเผ่านะฮะมันจะสนุกขนาดไหนนะก็มีคอมเมนต์อยู่ ยี่สิบสาม คอมเมนต์นะฮะก็คอมเมนต์แรกนะครับผมพูดคำเดียวเลยว่ามันแน่นอนนะฮะหมูปิ้งก็อร่อยทีนะพี่มันเกี่ยวอะไรกับหมูปิ้งฮะตื่นเต้นมากครับเผ่ากูลต้องเท่มากเลยนะพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม แจ๋วเลยนะฮะเจ๋งแจ๋วเลยดีอยู่แล้วใช่ไหม น่าจะอลังการคนที่เล่นโทรศัพท์หรือคอมไม่แรงน่าจะแหลกพอตัวคิดว่าเหมือนกันนะครับน่าจะดีนะพี่สนุกแน่ ก็ดีก็น่าจะเจ๋งใช่ไหมครับคงจะเจ๋งผมเดาว่าเป็นเผ่าไททันเหรอ ไม่น่าจะไปไม่น่าจะมีเผ่าใหม่นะพี่คิดว่านะครับ อ่าถ้ามันดีก็ดีแต่ถ้ามันไม่ดีก็คือจบเออ เออตามนั้นแล้วกันนะครับผมอ่ามีอะไรทำหลังเลเวลตันแล้วน่าจะทำยากนะครับอัปเดตตอนไหนก็แอดมินเขาบอกมาว่าเอออีกไม่กี่สัปดาห์นะพี่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะน่าจะสนุกใช่ไหมครับ map อะไรครับ map Blox Fruits ครับผมคนนี้ก็ไม่รู้นะ no comment แล้วก็คอมเมนต์นี้นะครับแปลงร่างผมสงสัยว่ามันจะแปลงร่างแล้วเท่ไหม skill เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ก็ต้องรอดูตอนอัปเดตนะฮะแล้วก็คอมเมนต์นี้นะฮะอัปเดตนี้น่าจะสุดๆเพราะว่ามีการอัปเดตหลายอย่างมากใช่ครับผมมีการอัปเดตเยอะมากๆนะฮะเยอะที่สุดเท่าที่เคยเยอะมานะเขาว่ามาอย่างนี้นะครับโอเคตัวละครนี้ใน One Piece เป็นเผ่ามิงใช่ครับเผ่ามิงพี่ก็เอารูปเผ่ามิงมาให้ดูฮะผมเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะโอเคสู้ๆแล้วกันนะอะไรเนี่ยหมีไม่น่าจะเกี่ยวแล้วนะโอเคก็มีประมาณนี้นะฮะคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะครับผมเกี่ยวกับ ที่พี่โพสต์ไปเนาะโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้ามีข่าวใหม่ๆอะไรก็จะมาอัปเดตให้รับดูรับฟังกันแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนด้วยนะฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย